เป็นพระพุทธรูป
อืม
อืม
น่าจะฝังไว้นานแล้วแต่ว่าเหมือนงูไปวนๆแล้วมีพระพุทธรูปอยู่ อันนี้ยังไม่ได้ไปขุดดู
ยังไม่ดู
อืม
แต่ว่ามันเป็นความฝันที่ฝันหลายๆรอบ
ครับ
คือมาลอดตรงศาล แล้วก็ไปหาพระพุทธรูป
อืม
ผมว่าถ้าเป็นความฝันถ้าตีอย่างนี้เนี่ยผม อันนี้ ฝันมา3 วันพระเลย
โอ้
อืม
3 วันพระเพิ่งฝันมาก็เลยมันฝันรอบที่แล้วก็ฝันแต่ว่า ไม่ได้พูดบอกใครนะ
ครับ
แต่พอฝันซ้ำกัน เลยว่า ทำไมต้องทุกฝันบนพระแล้วจะต้องเห็นพญานาคสีดำ แล้วก็จะมี ข้างหลังศาลเนี่ยเป็นพระพุทธรูป
อืม
ครับ ฝันเห็นเดี๋ยวลองดูว่า วันพระ ที่จะถึงเนี้ยผมจะลอง เดินดู อันนี้เป็นความฝัน
อืม
แต่ดูเหมือนว่าปู่จะมาหาพ่อ
ครับจะมาหา
อืม
หรือว่า
น่าจะมาให้โชคเนาะ
ให้โชค แต่ว่า <coughs> ตอนแรกอยู่ที่ทางตะวันตกนี่พอย้ายทางตะวันออก
อืม
ว่าหวย เลขก็ต้องเข้าแน่ๆต้องออกแน่ๆเลยครับ
ออกใช่ไหมคะ
อืม
ครับแต่ถ้าตีเป็นความฝัน
ค่ะ
งูก็ต้อง9เลยแหละเพราะมันมี9
อืม
ครับ แต่พอมาแล้วเลื้อย ไปทางนู้น
ครับ
ข้างหลังศาล
อืม
ผมก็พยายามเดินไปดูเลขตรงหลังศาลเลย เมื่อเช้าเนาะ เดินดูเลขตรงหลังศาลนะ
อืม
ครับผม
ครับ เห็นอยู่ตรงข้างหลังมืดแล้ว
เจอใช่ไหมคะเจอ
เจอ
อ๋อเจอตัวเลขด้วยนะครับ
อืมเจอตัวเลข
ตัวเลข 2 ตัวที่อยู่นั้นนะ69
อืม
อืม
2 ตัว
69
69
69แต่3 ตัวที่ขึ้นตรง หลังศาลมาเอียงทางนี้นิดหนึ่งผมเดินดู
อืม ครับผม
925หรืออะไรแหละ
อืม
925 ถ้าจำไม่ผิด
อืม
ครับผม
ครับแต่ในความฝันว่าพญานาคเพราะว่าต้องมีเลข9
อา
ครับ
มี 9 ต้องมีเลข9
ว่าถ้ามาเพราะว่า ถ้าในความฝันที่ฝันเห็นจริงๆเนี่ยเพราะพญานาคเลื้อยมาเลื้อยแต่ไม่ได้ถ้าเลื้อยวงกลมอ่ะจะเป็น0เนาะ
อืม
จ้ะ
ครับ
แต่ว่าเลื้อยไปข้างหลัง
ครึ่งเดียว
อืม
ครับ
ก็9หรือ6
ครับ เนาะ ถ้าในความฝันถ้ามาอย่างเงี้ยเพราะว่า9มี9ตัวหนึ่งแหละ
จ้ะ
อืม
แต่ว่าไปเห็นเมื่อเช้าเดินไปดูรดน้ำต้นไม้ก็เดินไปดู
ครับ
ครับผมว่ามา มันที่เห็นนะมันเป็น6 กับ 9
อืมที่เห็น
เห็น6 กับ 9
อืม
เห็นชัดเลยข้างหลังที่เดินไปดู
ครับ
ครับ ตรงใกล้ๆนั้นครับเป็น6 กับ 9
ย้อนหลังวันนั้นที่มาทำพิธีวันนั้นคือเดี๋ยว FC เผื่อใครเข้ามาดูใหม่นะครับผมว่าวันนั้นพ่อช่างจรวดทำพิธีแบบไหนนะครับก็คือวันนั้นพ่อเป็นเลขนั่งสมาธินะพ่อเนาะ
นั่งสมาธิครับ
ครับผมนั้นเป็นยังไงบ้างพ่อเดี๋ยวให้พ่อเล่าให้ FC ฟังอีกครั้งหนึ่งเผื่อใครที่เข้ามาชมใหม่นะครับ
อ๋อ วันนั้นผม ครับวันนั้นก็มาในการจะนั่งสมาธิหนึ่งต้องชำระร่างกายให้สะอาด
ครับผม
ครับ แล้วก็ใส่ชุดขาวครับ
อืม
เวลานั่งสมาธิก็ต้องนั่งจุด ดอกวางดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็นึกถึงครูบาอาจารย์แล้วก็นึกถึงว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่า พระภูมิเจ้าที่ตรงนี้แล้วก็ ถ้ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่หรือว่าพญานาคที่อยู่ เหมือนถ้าเราเป็นลูกหลานพญานาคน่ะ ที่ตามที่เราเคยเจองู
อืม ครับ
พญานาค ที่เป็นงูใหญ่เจอจริงๆตรงกลางป่า
อืม
ครับขอให้นำพาเราไปช่วงที่เรานั่งสมาธิเหมือนเราหลับลึก
ครับ
ให้พาเรา ยิ่งลึกเท่าไหร่เหมือนเราหลับลึกๆอ่ะมันลงไปในเมืองบาดาล
อืม ครับ
ครับ จิตเรายิ่งลึกยิ่งนิ่งครับ
ครับผม
จะไม่มีเสียงกระตกกระตากคือ นิ่งนิ่งก่อนนิ่งจนเราแบบเหมือนกับ ก็เหมือนเราหลับลึกๆอ่ะกึ่งหลับกึ่งตื่นกึ่งรู้แต่ฝืนตัวเองไม่ได้
ครับผม
ครับ
คือเลขนั่งสมาธิเลขลอยอยู่ในถ้ำพญานาคครับงวดก่อนเข้าต่างประเทศ3ตัวตรงๆใช่ไหมคุณพ่อ
ใช่เลยทำให้นาค สามตัวตรงใช่ครับเข้าสามตัวตรง
อืมผมวันนั้นผมมาถ่ายคนเดียวเนาะ
ครับ
นะครับ
บ่าวศักดิ์มาไทยคนเดียวเข้า 3610601อ่ะสามตัวตรงๆ
ครับ ครับผม
ครับ
601
ครับแต่ที่มาเข้าวันนั้นก็867เมื่อวานก็ออก86กับ76
อืม
6 7
เนอะ
6 6 7 67 ค่ะ 67 6 7
67 บ่ ใช่ <laughs> FC โทรมาอยู่
ครับ
ครับผมก็เลยเปิดไปดูใช่จริง ก็ถูก ครับก็ได้คุยกับ FC อยู่ว่าก็ถูกเลขแต่ว่า เราก็อยากให้เขาถูกทั้งต่างประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็รัฐบาลด้วยเนาะ
ครับผม
อยากให้มีโชคกันวันที่2นี่แหละครับ ทางวันนี้ก็ ฝากเลขปูด้วยที่867กับ725นี่เราตัดเล่นเองเนาะ
ครับ
ให้ย้อนดูคลิปก่อนก็ได้แต่มีซอง
มีกระดาษไหมพ่อมีกระดาษไหมที่เราเคยเขียนไว้นะเดี๋ยวให้ FC ดู
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ครับผม
อนุญาต
ผมวันนั้น
867
น่ะ
แล้ว
เออ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยชนชน
น่ะ
อะไร
เลขอะ67เลขออกไป
โอ้
หมู่บ้าน
เมื่อวานนี้
เออ
ผีเรือล่ม
สด
ที่พ่อตัดให้
อ่ะผีเรือล่ม
นี่ครับ
สดสดร้อนๆเลยนะ
67 68ใช่ไหมใช่ไหมแหละ
อันนี้ออก ผมก็ไม่รู้ว่าปู่จะให้ คือ เลขลาวส่วนมากจะเข้าผมก็ไม่รู้
อืมเพื่อนบ้านเนาะ
วันนั้นออก 9889แล้วก็นั้น6นี่ 67แล้วก็
อืม
เปิดพอก็คือก็เปิดให้
68 อันนี้ อาจจะเป็นวันศุกร์ที่แล้ว
อืม
ครับศุกร์ที่แล้วที่เราทำพิธี
86 87 3ตัว
ครับ ที่เข้า
ตัว
นี่เข้าหมดเลยครับ
ครับผม
เข้าสามตัวเหรอ ไม่
ครับ
เป็นมันตรงกัน8667เนาะคือสี่ตัวเนาะ
ครับ ใช่แล้วเพิ่มอีกตัวก็
ถ้าตัด
ตัดได้หมดเลยครับนี่
เข้าทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
อืม
นี่เลขที่เข้าอันนี้คือโค้งสุดท้ายเนาะ
คือวันนั้นพ่อสรุปให้แบบนี้เนาะวันนั้นเนาะ
ผมสุดแบบนี้ครับ
แต่ตามที่เห็นวันนั้นไหนให้ดูเลยครับพ่อที่เห็นตอนนั่งสมาธิเลยนี่ครับผม
นี่ครับ
โอ้มาลาวทั้งนั้นเลย
วันนั้น ทำพิธีนั่งสมาธินะครับผมพ่อช่างจรวดทำพิธีสื่อจิตกับปู่องค์ดำนะครับผม
นี่ครับ ครับ
แล้วก็ได้ตัวเลขมา5ตัว
5ตัวครับ
นะครับผมรอบก่อนได้4ตัวเข้าเพื่อนบ้าน3ตัวตรงๆ
ครับ เข้าตัวแต่มีคนจับอะไรนะ6เขาจับเล่นกันเองนะ
อืม
6292 แล้วก็86เขาก็
ค่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันที่มี FC
ก็เข้านะ
ก็เข้าที่เคย
ออกลาวใช่
อืม
คือ FC มีเป็น400-500 คนอ่ะที่เคยติดตามช่องบ่าวศักดิ์ที่ก่อน
ล่าง
ครับผม
ขุมทรัพย์ที่เคยให้เบอร์โทรไว้
อืม
เขาก็จับ เขา คือเราให้เป็นปริศนาไปแล้วเขาก็จับถูกกันเอง
อืม
62 92 86 87อะไรเนี่ยเขาก็ตีไป
ครับ
แต่อันนี้ก็98ที่เขาจับ นั้นออกอะไรนะ9889
เข้าหมด
ครับ
ครับแต่ว่า ถ้าเป็น วันที่1วันที่2 มกราเนี่ย
อืม
ถ้าชอบมันจะเข้ากับเลขฝันเนี่ย ที่เห็นเมื่อเช้าอะมารดน้ำต้นไม้
ครับผม
คือเหมือน มันอยู่หลังศาลไม่เห็นแล้วคือเหมือนใบไม้ปลิวๆไปโดนนะ
อืม อ๋อ
ครับ คือพยายามเดินดูว่าที่เราในความฝันนะฝันว่างูเดินลอดใต้ฐานที่เราย้ายมา
อืม
อืม
ครับ เหมือนว่าปู่ชอบที่ตรงนี้หรือเปล่าพอมาปุ๊บ แตกราวแตกหมดเลย <laughs> ลงตรงนั้นแตกหมดเลย
อื
อืม
ครับ
ม
ที่ก็รอแตกวันที่1
ครับ
ในวันที่1ถ้าในฝัน เป็นภาพฝันที่ ฝันแล้วเดินพยายามเดินหาพระพุทธรูปอยู่
อืม
แต่ว่าถ้าวันที่ งวดหน้าเนาะ
ครับผม
จะเดินดูพยายามจะเดินดู
สรุปโค้งสุดท้ายให้เลยครับตัวไหนครับปล่อย
โค้งสุดท้ายเนาะ
ครับผม
โค้งสุดท้ายตัวไหนนะครับ
แคปเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับแคปแล้วก็ เก็บไว้ไป
ครับ
เสี่ยงโชคนะครับผมฉลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่2มกราคม 2568
1567 เอ้ย68ครับ
นะครับผม
68ตอนที่มองไปแล้วติด 67ครับก็ซื้อ
อืม
เสี่ยงไว้เนาะไว้คงคือไว้เป็นของขวัญปีใหม่
ครับผม ครับผม
คือฝันน่ะไม่รู้จะตีเป็นเลขอะไรแต่ว่าด้วยที่เราแบบ
อืม
แต่ว่าถ้าฝันเห็นพระพุทธรูปอะชอบเลข9 9นำหน้า
อืม
เลยเราเดินรอบศาลดูแต่เห็น
แล้วก็เห็นงูใหญ่ด้วยใช่ไหม
ฝันเห็นงูใหญ่สีดำลอดใต้ฐาน
อ๋อ
แล้วก็เดินลอดใต้ฐานแล้วก็เดินหลังแล้วก็เป็นพระพุทธรูปอยู่ข้างหลังศาลอันนี้ในความฝันนะ
ครับผม
แต่ผมก็จะมัน
อ๋อ
อาจจะเป็นความฝันแต่ดูว่าจะฝันอีกกี่รอบ
อา
ถ้ายังไงก็จะ อาจจะมาว่า
ฝัน ในฝันก็คืองูไปพันกับพระพุทธรูปใช่ไหมคะ
ใช่เอาทำไมรู้ งูไปพันพระพุทธรูปแต่พระพุทธรูปนั้นอยู่ในดิน
อืม
ครับอยู่ในดินเลย ครับ ก็เลยว่า
สรุปตรงมาตรงนี้
นี่ครับ ก็เลยว่าถ้า
หันมา
ยังไงก็ต้องมี9
หันมาตรงตรงเอาลงมา
อืม
ครับ
เกี่ยวยังไง ครับ
ฝันว่างูสีดำไปพันพุทธรูป
อืม
ครับแล้วก็เหมือนเป็นแผลแม่เบี้ยแผลแบบเขียนขึ้นมาครับ
อ๋อ
ครับ
ก็เลยชอบ9ก็เลยคือ ได้เลข9ตัวเดียวแหละในความฝันเนาะ
อ๋อแล้วเก้าตัวเดียว
ครับผม
แต่ว่าพอ ไปเดินดูรอบข้างที่เช้ามาน่ะเหมือนจะเป็น6กับ9ก็ติด9อีก9ทั้งมันติดทั้ง9มาด้วย6
จ้ะ
9
อืม
อันนี้ คือเห็นเองเห็นกับตาเองตอนที่รดน้ำต้นไม้เหมือนดอกไม้มันปลิวปลิวไปโดนแล้วเป็นรูปอ่ะ
อืม
ครับก็เลย เป็นตัวเลขที่สีทองที่ดอกอะไรนะทองไรไปโดน
ครับผม
ครับเลยเป็นเลข6
อืม